สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะปลานิลสดผัดพริกแกงค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ทานอร่อยนะคะสามารถ ทำทานที่บ้านได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ปลานิลนะคะขนาด แปดร้อยกรัมนะคะทำการล้างด้วยน้ำเกลือดังนี้นะคะ เนี่ยค่ะเราได้ปลามาจากตลาดแบบนี้นะคะเราให้เขาหั่นแว่นมาเลยนะคะ ปลานิลตัวประมาณแปดขีดค่ะ เดี๋ยวเรามาล้าง ล้างน้ำคาวออกก่อนหนึ่งน้ำนะคะให้เรานำเกลือนะคะ มาใส่แล้วก็ล้างปลานะคะ ล้างด้วยเกลือจะทำให้ลดคาวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาเมือกดำๆตรงท้องออกนะคะ เนี่ยค่ะขูดออกเลยค่ะหรือว่าจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ ล้างน้ำเกลือออกอีกประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ก็จะได้ปลาที่สะอาดแบบนี้ค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ล้างเมือกนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยเนาะ นี่ แล้วก็ล้างน้ำแป้งมันออกได้เลยค่ะ ล้างน้ำประมาณสามน้ำนะคะแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ได้เลยค่ะ เราล้างเสร็จแล้วก็จะมาพักไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีพริกแกงค่ะ พริกแกงหนึ่งร้อยกรัมนะคะพริกแกงเผ็ดละเอียดค่ะ พริกแดงจินดาหรือว่าพริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะคะ ใบมะกรูด สี่ถึงห้า ใบค่ะใบโหระพานะคะเพิ่มความหอมให้กับ ปลานิลผัดพริกแกงของเรานะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเกลือแกงหนึ่งช้อนชาค่ะ ผงนัว ครึ่งช้อนชาค่ะหรือใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พริกแดงจินดานะคะเราก็จะมาซอยเป็นริ้วๆยาวๆค่ะ เพิ่มความเผ็ดและเพิ่มสีสันให้กับผัดพริกแกงของเรานะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยได้เลยนะคะ ส่วนใบโหระพานะคะเราก็จะเด็ดไว้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ให้เราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะใช้ไฟกลางนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เนี่ยค่ะพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปบางส่วนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือแกงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ การปรุงเกลือนะคะให้เราชิมรสชาติของพริกแกงก่อนนะคะว่าพริกแกงเค็มหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารสชาติของพริกแกงแต่ละที่จะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ ปริมาณตามที่เรา ตามเนื้อปลานะคะเราจะใส่น้ำให้ขลุกขลิกนิดนึงเร่งไฟได้เลยค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้เดือดเลยนะคะ ผัดพริกแกงปลาสดนะคะเราจะต้องใส่น้ำลงไปในพริกแกงให้เยอะนิดนึงนะคะเวลาที่เราเอาปลาลงไปผัดนะคะ จะได้ปลาจะได้สุกง่ายๆนะคะเร่งไฟแรงให้น้ำแกงเดือดอีกรอบนึงค่ะน้ำแกงเรากลับมาเดือดนะคะให้เราใส่ปลาสดที่เราล้างทำความสะอาดไว้ลงไปได้เลยค่ะ เราจะใส่ให้เขา ทั่วก้นกระทะหรือก้นหม้อนะคะแล้วเราจะได้ไม่ต้องคนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกดกดปลาให้จมน้ำแกงนิดนึงนะคะเรายังไม่คนนะคะจนกว่าปลาจะสุกอีกด้านหนึ่งแล้วเราจะกลับด้านนะคะ ปลาอีกด้านหนึ่งของเราเริ่มสุกแล้วนะคะให้เรากลับด้านได้เลยค่ะ เราจะยังไม่คนซะทีเดียวนะคะ ให้เรากลับ ทีละชิ้นค่ะ จะทำให้ไม่คาวนะคะ เนี่ยค่ะ รอให้เขาสุกพร้อมกันอีกด้านหนึ่งนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดสัก สองสาม นาทีนะคะ ปลาสดจะสุกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรา ผัดสุกมากปลาจะเละนะคะ หลังจากนั้นให้เราปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ผงนัวนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โรยใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับผัดพริกแกงของเราค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ เพิ่มสีสันให้น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ปลานิลสดผัดพริกแกงของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่าทานมากๆค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาค่ะ หากใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆทานอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะ ส่วนวัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ เราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ สำหรับเมนูปลานิลสดผัดพริกแกงก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สำหรับเมนูนี้เจอกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ